สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และในวันนี้อยู่กับไอแลนด์ทัทิชาสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะพาทุกคนเนี่ยมาฝึก run trend หุ้นกันนะคะ ด้วยการใช้เครื่องมือเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอแลนด์และก็ทีมงานของ Money Hero ด้วยนะคะโอเค ถ้ากดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ไอพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันสามารถที่จะ run trend ได้ยังไงนะคะอ่ะมาดูกัน สำหรับเครื่องมือในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน เนื่องมาจากว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน แล้วก็ใช้คู่กับ Time Frame Day เนี่ย มันจะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ ที่ไม่ใช่ระยะสั้นเกินไป แล้วก็ไม่ได้ยาวเกินไป เหมาะกับการ run trend ในระยะสั้นๆนะคะ สักแบบอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้ได้ เพราะถ้าเกิดเราไปแบบใช้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะแบบ เหมาะกับนักลงทุนระยะยาวมากกว่า หรือถ้าเกิดใครที่เห็นในคลิปก่อนหน้านี้ที่ไอ้ดูพวกหุ้น Day Trade นะคะ ก็จะใช้เป็น อี เอ็ม เอ ห้า กับ อี เอ็ม เอ สิบห้า แล้วก็ Time Frame ที่ใช้ก็จะแคบลงเป็น Time Frame ห้า นาที สาม นาทีแบบเนี้ย มันเล่นแค่ระยะสั้นๆนะคะ วันนี้ถ้าเกิดเราใช้ ยี่สิบ เนี่ย เส้น ยี่สิบ วันเนี่ย มันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่กำลังพอดี ส่วนตัวไอ้นะมองว่าเขาไม่ได้แบบว่า ยาวนานเกินไป แล้วก็ไม่ได้ระยะสั้นเกินไปนะคะ ทีนี้วิธีการดูนะคะอ่ะเรามาดูเลย เดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะคะ แล้วก็สั้นๆ จะได้แบบไม่งงด้วยเนาะ อ่ะ ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วิธีการดูว่าเจ้าหุ้นตัวนั้นเป็นขาขึ้นหรือขาลงเพื่อนๆลองดูนะ เดี๋ยวจะย่อให้ดูนิดนึง วิธีการดูนะคะ เราจะดูจากแท่งเทียนประกอบกับเส้น อี เอ็ม เอ ถ้าหากว่าแท่งเทียนเนี่ยอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยนะคะ ถ้าอยู่เหนือลักษณะแบบนี้ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นขาขึ้น ราคามีโอกาสที่จะไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่าตัวกราฟนะคะ ตัวเนี้ย ตัวแท่งเทียนเนี่ย เขายืนอยู่เหนือก็จริง แต่ว่า อี เอ็ม เอ ไม่ได้ชันมากแบบช่วงเนี้ย อันเนี้ยนะคะจะไม่ถือว่าเป็นเทรนขาขึ้น มันอาจจะอยู่ในช่วงไซด์เวย์ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ ในช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นเนี่ย ตัวเส้น อี เอ็ม เอ มันจะชันมากๆเลย เห็นไหมคะ เนี่ย ชัดเจนนะ เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยมันจะชัน แต่ถ้าเกิดว่า เขาจะไม่วิ่งแรงนะคะ หรือว่าวิ่งเป็นลักษณะไซด์เวย์ ราคาจะไม่ได้ขึ้นลงแบบรุนแรงเนี่ย มันจะไม่ชัน มันจะเป็นแบบนี้ ค่อยๆเลื้อย ค่อยๆเลื้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดจะเป็นขาลงรุนแรงเนี่ย เส้น อี เอ็ม เอ ก็จะมีการหักลงแบบชันเลยแอบแบบนี้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ชัดเจนแอบเห็นไหม ชัดเจนนะคะ เห็นชัดเจนนะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไปเห็นหุ้นนะคะที่เราดูอยู่เนี่ย เขามีลักษณะเป็นเทรนขาลง แล้วนะคะเอ๊ะจังหวะไหนเราจะซื้อได้จริงๆแล้วเนี่ยแท่งเทียนควรจะอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ถูกไหมแต่ว่าเจ้าหุ้นตัวนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าช่องว่างระหว่างตัวแท่งเทียนกับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันเนี่ยมันห่างกันมากเลย เนี่ยจังหวะเนี้ยนะคะบางคนอาจจะเข้าไปเล่นสวนเทรน ก็สามารถทำได้แต่มันค่อนข้างอันตรายวิธีนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะคะคุณต้องเก๋าจริงๆนะคะต้องดูตัวกราฟให้ออกด้วยดู volume ประกอบกันไปหรือว่าดู gap ก็ได้นะคะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะเห็นแล้วว่าหุ้นตัวนี้มีการยกตัวขึ้นมาเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะคะและยิ่งถ้าเกิดว่าเส้นตัวนี้มันชันเท่าไหร่ เส้นนี้ชันมากเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่ราคาหุ้นจะวิ่งแรงมากเท่านั้นนะคะและจังหวะไหนล่ะที่เราจะต้องมาระมัดระวังว่าโอเคตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นก็จริงแต่ เราจะต้องระวังในช่วงไหนใช่ไหมคะอันนี้ก็จะมีคนที่สงสัยขึ้นมาจังหวะที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะว่าหุ้นจะมีการเปลี่ยนเทรนก็จะเป็นจังหวะที่ตัวแท่งเทียนเนี่ยลงมาสัมผัสกับเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน จังหวะนี้หนึ่ง จังหวะนี้อีกสองนะคะเห็นไหมคะว่าพอเขาเริ่มลงมาสัมผัสเนี่ย มีโอกาสที่หุ้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นขาลงได้เลยอ่าแบบนี้อย่างเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังถ้ามาสัมผัสแล้วในวันถัดไปเนี่ยเขาเด้งขึ้นก็ถือต่อแต่ถ้าเกิดว่าเขามาสัมผัสแล้วอีกวันหนึ่งนะคะก็ลงมาชนอีกรอบนึงอย่างเงี้ยมันน่ากลัวและมันก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังอย่างช่วงนี้เป็นต้นนะคะแท่งเทียนเนี่ยแตะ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 แบบถี่ๆเลยนะคะอันนี้เห็นไหมว่า ก็มีการปรับตัวลงของราคาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วพอช่วงนี้ค่ะจังหวะที่เขาลงมาเยอะๆเห็นไหมที่ไอ้บอกว่าแท่งเทียนห่างกับเส้น อี เอ็ม เอ มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นหรือว่าเด้งลงถ้ามันแบบห่างเยอะๆนะคะเห็นไหมจังหวะเนี้ย แท่งเทียนลงมาเยอะมาก อี เอ็ม เอ อยู่ด้านบนสูงๆแบบนี้ราคาหุ้นก็มีการเด้งขึ้นบางคนก็อาจจะใช้ในการสวนเทรนได้เนี่ยอย่างช่วงนี้เป็นต้นนะคะ ราคาเนี่ย ตัวแท่งเทียนอยู่ด้านล่าง อี เอ็ม เอ ก็จริงแต่พอจังหวะที่เขาออกห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ มากๆราคาก็จะมีการเด้งขึ้นมาแทบทุกรอบเลยนะคะแบบนี้เป็นต้นค่ะ นี่เข้าใจไหม <laughs> งงไหมคะถ้างงเนี่ยคอมเมนต์ไว้เลยนะแล้วก็จังหวะนี้นะคะช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นแล้วตัวแท่งเทียนเนี่ยห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ มากๆราคาก็จะมีการปรับตัวลงมันก็จะเป็นเรื่องปกติแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราไปดูในอดีตอะเป็นไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ย เห็นไหมคะ พอตัวราคาขึ้นไปอยู่สูงมากๆ อยู่เหนือจาก อี เอ็ม เอ เยอะๆ ราคาก็มีการปรับตัวลงย่อตัวลงจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไอ้มาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกรอบหนึ่งนะ วิธีการดูนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวราคาหุ้นหรือว่าแท่งเทียนอยู่ด้านล่างเส้น อี เอ็ม เอ ตัวนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีการออกห่างจาก อี เอ็ม เอ เยอะๆ แท่งเทียนห่างเยอะๆ มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นได้นะคะ สามารถใช้เป็นจังหวะในการเล่นสวนเทรนหรือว่าเทรดสวนเทรนได้ ส่วนนะคะหุ้นตัวไหนที่จะเป็นขาลงแบบรุนแรง เส้น อี เอ็ม เอ จะทิ้งตัวลงมาชันมาก หรือถ้าจะเป็นขาขึ้นที่รุนแรง อี เอ็ม เอ ก็จะยกตัวขึ้นชันเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้สั้นๆค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อประโยชน์ตรงนี้ให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยค่ะ วันนี้นะคะต้องขอฝากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกดกระดิ่งกันไว้ด้วยเผื่อใครที่แบบว่าได้ดูแบบนี้แล้วนะคะ ไม่อยากจะพลาดข่าวสารอัปเดตจากทางช่องก็จะได้รับทราบข่าวสารก่อนใครเลยค่ะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนพวกเรา Money Hero ทีมงานนะคะ แล้วก็เด็กฝึกงานแบบไปเนี่ยก็สามารถที่จะเลื่อนลงไปดูด้านล่างนี้ก็จะมีบัญชีโดเนทอยู่ อย่าลืมสนับสนุนให้เข้ามาเยอะๆเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามไอแลนด์เองนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปได้ใน Facebook Fanpage ชื่อว่าทัทิชาเทรดเดอร์และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจที่ชื่อว่าเบอร์ดีเบอร์เทพ ใครที่เป็นเทรดเดอร์สายมูแบบไอซ์นะคะ ห้ามพลาดเลยเพจนี้ก็จะมีข้อมูลความรู้นะคะ เกี่ยวกับการดูตัวเลขด้วยนะคะ ดูเบอร์โทรศัพท์ทำนายเบอร์อะไรแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันค่ะ สั้นๆนะคะ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไง เหมือนหรือแตกต่างอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ส่วนท่านไหนที่ฟังแล้วยังงงๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ แล้วก็ช่วยบอกให้ละเอียดด้วยว่าสงสัยตรงไหนนะคะ จะได้เข้ามาตอบให้ตรงจุดค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วจริงๆค่ะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง และก็หาข้อมูลก่อนการลงทุนอยู่เสมอค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเทรด เฮงๆรวยๆกันทุกคน สวัสดีค่ะ